นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพทจะมารีวิวตัวนี้เลย Golden Honey Ball หรือว่ามาส์กลูกผึ้งนะคะ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยแพทจะมาสาธิตวิธีการใช้ อย่างแรกเลยทำมือให้แค่พอหมาดๆไม่ต้องโชกมากนะคะ แล้วก็เอามาส์กลูกผึ้งของเรามาถูบนมือแบบนี้ ถูๆๆๆไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือจะเกิดเป็นแบบเนื้อครีมเนื้อมาส์กนะคะ ไม่ใช่ฟองเพราะว่ามันไม่ใช่สบู่ทั่วไปเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะหลังจากนั้นสิ่งที่เราได้นี่ก็เลยจะได้เมือกหอยทากแบบนี้ยืดๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาทาบนใบหน้าของเรา แล้วก็ตบซ้ายตบขวาตบที่หน้าผากตบที่ตาแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาทีแค่นั้นเองค่ะล้างออกหน้าของเราก็จะนุ่มชุ่มชื้นนะคะนี่ เห็นไหมเอ่ยเป็นเนื้อมาสแบบว่าเห็นไหมยืดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาไปเลยค่ะ แบบนี้ เห็นไหมเอ่ยเสร็จแล้วก็ตบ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 แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะคะ หลังจากนั้นล้างออก